อย่างที่ได้สัญญากับเพื่อนๆไว้นะคะ เนื่องจากมีคำถามเข้ามามากมายเกี่ยวกับเรื่องการทำแบรนด์นะคะ วันนี้ก็เลยมี ผู้เชี่ยวชาญด้านแบรนด์ของเรานะคะ ที่จะมาตอบคำถามแล้วก็ช่วยเหลือทุกคนในเรื่องของการทำแบรนด์นะคะ อยากให้พี่ป้องช่วยแนะนำตัวให้เพื่อนๆนิดนึงค่ะ
ได้ครับ เอ่อชื่อโป้งนะครับพอดีพี่ทำงานทางด้านแบรนด์เนี่ยมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ มีทั้งแบบที่เอ่อเมื่อก่อนในอดีตเนี่ยก็เป็นเป็นพนักงานในบริษัทที่โฆษณานะเพราะต้องทำงานเกี่ยวกับด้านแบรนด์นะครับแล้วก็มาเปิดบริษัทของตัวเองทางด้าน brand consultant แล้วก็ให้บริการลูกค้ามากมายให้คำปรึกษานะครับ
ค่ะ
จนมาช่วงหลังนี้ก็จะเป็นทั้งเป็นเจ้าของกิจการคือทำกิจการของตัวเองที่ต้องใช้เรื่องของแบรนด์ด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้อง ก็สามารถพูดได้ว่าทั้งชีวิตอยู่กับเรื่องนี้มาเป็นนานครับผม
อืม นี่ค่ะผู้เชี่ยวชาญของเราเชื่อเลยว่าเจนแนะนำมาไม่ผิดคนอ่ะคำถามแรกเตรียมพร้อมนะคะเนื่องจากเพื่อนๆเนี่ยบางคนไม่เคยเริ่มต้นทำธุรกิจเลยบางคนไม่มีแบรนด์บางคนเคยขายของมาแล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแบรนด์เนี่ยคืออะไร
ครับ ครับผม อืม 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 ครับ
ทีเนี้ยเจนอยากให้พี่โป้งอ่ะช่วยอธิบายนะคะคร่าวๆว่าคำว่าแบรนด์จริงๆแล้วคืออะไรคะ
อืม โอเค ก็ อยากแนะนำอย่างนี้นะครับสำหรับน้องๆที่ฟังอยู่นะครับพี่อยากแนะนำว่า เอ่อ ยังไม่ไปสนใจทฤษฎีเกี่ยวกับแบรนด์ว่ามันพูดว่าอะไรมากนักนะครับพี่อยากให้เข้าใจง่ายๆแบบนี้ให้เพื่อให้เราเพื่อให้เราอินเวลาเราทำอะไรนะครับข้อแรก พี่อยากแนะนำว่าให้มองแบรนด์ คือภาพจำของสินค้าหรือบริการของเรานะฮะเราอยากจะให้เขาจำเราอย่างไรเราก็ต้องถ่ายทอดไปอย่างนั้นนะครับไม่ว่าจะการตั้งชื่อแพคเกจจิ้งสินค้าเว็บไซต์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Facebook ฉันอยากให้เขารู้สึกว่าเห็นภาพเรายังไงเราถ่ายทอดแบบ
ภาพรวมทั้งหมด
ภาพรวมถูกต้อง
โอเคค่ะ
ต่อไปจากนั้นอีกคือ แบรนด์เนี่ยให้คิดว่าอย่างนี้ให้นึกว่าแบรนด์เหมือนคนครับ ไม่ได้หมายความว่าพอเรา create ภาพจำหนึ่งภาพจำใดมาแล้วต้องอยู่อย่างนั้นตลอดกาล
อืม
มันไม่จริงนะครับแบรนด์ต้องสามารถเปลี่ยนแปลงวิวัฒนาการไปตามยุคสมัยไปตามกลุ่มลูกค้าและพัฒนาของมันนะครับเพราะฉะนั้นข้อที่สองที่อยากให้คิดก็คือ
ค่ะ
นอกจากแบรนด์คือภาพจำที่เราต้องสร้างแล้วแบรนด์ก็คือคนหรือเหมือนกับคนนั่นเองนะครับที่ต้องเติบโตได้เช่นเดียวกันนะครับ
ภาพจำกับคนที่มีการเติบโตพัฒนาขึ้นได้นะคะ
อืม ใช่
โอเคยกตัวอย่างคร่าวๆให้เพื่อนๆเนี่ยเห็นชัดๆหน่อยได้ไหมคะว่าภาพจำที่พี่ป้องพูดถึงเนี่ยมันเป็นยังไง
อืม อืม โอเค ขอขอยกตัวอย่างเพื่อให้ใกล้พวกเราขึ้นมานะครับเอาเป็นพวกเสื้อผ้าแล้วกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ขออนุญาตใช้คุณเจนนะเป็นตัวแทนของพวกเราเลยนะ
ค่ะ
ลองพูดถึงสองแบรนด์นี้ให้พี่ฟังหน่อยนะครับ
ได้ ค่ะ
แบรนด์แรก Nike ไหนลองพูดซิ
ค่ะ
Nike มีภาพยังไงในความคิดของเจน
ไนกี้สำหรับเจนนะคะก็คือเป็นแบรนด์ที่เป็นนวัตกรรมเป็นแบรนด์ที่แข็งแรงเป็นเหมือนคือเป็นเหมือนแบบ
อืม อืม
ชอบออกกำลังกายแต่ว่าชอบการแข่งขัน
อืม อืม
คือมีการมีความแข็งแรงและชอบเรื่องนวัตกรรมค่ะ
อ่ะ เห็นไหมไนกี้นะฮะ
ค่ะ
ลองพูดอีกยี่ห้อหนึ่ง Roxy
Roxy โอเค Roxy ในความคิดเจนนะคะมันก็เป็นเหมือนแบรนด์ที่เป็นผู้หญิงที่มีอยู่ในวัยแบบ
อืม อืม
teenager คือแบบสดใสร่าเริงอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ชอบความ
อืม
adventure แล้วก็ชอบเล่นพวกกีฬาทางน้ำไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟหรืออะไรต่างๆพวกเนี้ยค่ะ
อืม อืม เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะที่คุณเจนพูดมานะครับลองฟังให้ดีนะฮะสองอย่างเป็นเสื้อผ้าเป็นสิ่งที่เราสวมใส่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
คนละยี่ห้อแต่มีภาพจำที่ชัดเจนแต่แตกต่างกัน
อืม
พอคุณเจนพูดได้แบบนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่นั่งฟังอยู่เวลาพูดถึง Roxy หรือ Nike ก็คงจะมีพูดถึง Roxy ทั้งสองแบรนด์ในแบบเดียวกัน
อืม
สิ่งนี้ครับทั้งสองอย่างนี้คือตัวอย่างของภาพจำที่เด่นชัดของสองยี่ห้อ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งสองยี่ห้อนี้ก็มีความตั้งใจที่จะสร้างให้สิ่งนี้อยู่ในความคิดของเราอย่างที่เราพูดกันนี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนของของการสร้างแบรนด์และเป็นภาพจำ
อื ม ค่ะพี่โป้งแล้วถ้าตอนที่พี่โป้งพูดเมื่อกี้ค่ะอย่างในเรื่องของแบรนด์เหมือนคนหรือคนเหมือนแบรนด์เนี่ยถ้าเทียบกับคนแล้วเป็นแบรนด์เนี่ยค่ะ
อืม อืม
พอจะยกตัวอย่างให้เพื่อนๆฟังได้ไหมคะ
ได้เลยได้เลยเอาที่ดังๆตอนนี้เลยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ผมขอยกตัวอย่างคนนี้ เจนต้องรู้จักคุณตูนบอดี้สแลมรู้จักแน่นอนพี่ตูนของทุกคน
ค่ะพี่ตู ค่ะ
อยากให้ลองเล่าภาพจำของพี่ตูนก่อนที่จะเป็นวันนี้ให้พี่ฟังหน่อยเมื่อก่อนพี่ตูนเป็นยังไงครับ
อืม สำหรับเจนนะคะพี่ตูนก็เหมือนเป็นนักร้องวงร็อกวงหนึ่งเป็นแบบขวัญใจวัยรุ่นที่ค้นหาความฝันตามหาความฝันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม อืม อืม
ก็เป็นเหมือนวัยรุ่นปกติอะค่ะที่มีความสามารถเรื่องการร้องเพลง
ครับ ครับ
แต่นะปัจจุบันเนี้ยในความคิดเจนอะพี่ตูนเหมือนเป็น character ที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะคือเหมือนใช้ชีวิตเป็นแรงบันดาลใจของผู้อื่นประมาณนั้นนะคะพี่โบ
อืม อ่า ใช่ อย่างที่เจนพูดเลยนะครับที่ฟังดูนะฮะ ตูนทุกวันนี้ยังเป็นนักร้องเพลงร็อกนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่แบรนด์ของตูนยังเป็นอยู่เขาคือนักร้องเพลงร็อกแต่สิ่งที่ตูนวิวัฒนาการขึ้นมาจากอดีตก็คือว่าเขาเป็นมากกว่านักร้องเพลงร็อกแล้วนะครับ
อืม
จากจุดที่เขาไล่ตามความฝันมาถึงจุดที่เขาประสบความสำเร็จจากนี้ไปเขากำลังกลายเป็นแบรนด์ที่กำลังให้แรงบันดาลใจส่งต่อแรงบันดาลใจต่อผู้คนนี่คือตัวอย่างสำคัญถ้าเรามองแบรนด์ของเรานอกเหนือจากถ้าเราจะสร้างภาพจำใจให้กับลูกค้าของเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราต้องมองไปไกลต่อไปจากนั้นอีกว่าทำยังไงแบรนด์ถึงจะวิวัฒนาการไปไกลไปกว่านั้นได้เช่นเดียวกันนะครับ
อืม โอเคค่อนข้างชัดและเคลียร์นะคะว่าแบรนด์เนี่ยมันคืออะไรทีเนี้ยเจนอยากที่จะ
อืม
ให้พี่โป้งอธิบายถึงว่าทำไมการสร้างแบรนด์เนี่ยมันถึงมีความสำคัญกับทุกๆคนนะคะ
อืม เอ่อข้อแรกเลยมันคือ เอาง่ายๆนะ มันทำตังค์ได้เพิ่มอ่ะนะฮะมันแปลว่ามันสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าหรือบริการของเรานะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าเรายกตัวอย่างให้เป็นภาพใหญ่เลย
อืม
ในแต่ละปีเขามีการวัดมูลค่าแบรนด์กันครับของโลกใบนี้แล้วนะฮะ
อืมค่ะ
ผมว่าพวกเราทุกคนรู้จักแบรนด์ Apple นะ ขายโทรศัพท์มือถือ iPhone อะไรต่างๆมากมายที่คนรู้จักกันดีจริงๆ Apple ยังเป็นแบรนด์ที่ถือว่าอายุยังไม่เยอะนะถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นในโลกใบนี้นะครับบางแบรนด์อยู่มาเป็นร้อยปีนะครับ Apple มีอายุแค่ประมาณ
ค่ะ อืมค่ะ ใช่
ยี่สิบถึงสามสิบ ปี
ค่ะ
แต่วันนี้ Apple เป็นแบรนด์ที่มีมูลค่าของแบรนด์คือวัดเป็นมูลค่าตัวเลขเงินเนี่ย ถือว่าเป็นหนึ่งในอันดับต้นๆของโลกใบนี้งั้นสิ่งสำคัญที่ผมอยากจะพูดว่าแบรนด์เนี่ยสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้สมมติถ้า
อืม
Apple ขายบริษัทเนี่ย
อืม
แทบจะเรียกว่าแพงเป็นอันดับต้นๆของโลกใบนี้นะครับ
ที่สุดแล้วมั้งคะเนาะ
ใช่ครับ ซึ่งสิ่งนี้นะครับเรายกตัวอย่าง Apple ซึ่งเป็น world class ในทางกลับกันลองนึกมาในบ้านเรานะฮะ
อืมค่ะ
เราสามารถที่จะเป็นเจ้าของ แบรนด์หนึ่งแบรนด์ใดที่เราทำมาเองสมมุตินะครับเราทำแบรนด์เสื้อผ้าขาย
ค่ะ ค่ะ
ถึงระยะหนึ่งเป็นแบรนด์เราเป็นที่จดจำเป็นที่รู้จักแล้วเราตัดสินใจที่จะขายกิจการคือเราไม่ทำแล้ว
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
แต่เราสร้างมาดีเนี่ย คำตอบคือเราไม่ได้ขายแค่เฉพาะชุดว่ายน้ำของเราออกไปแต่สิ่งที่เราขายคือเราขายแบรนด์ของเราออกไปซึ่งมันมีมูลค่ามากกว่าชุดว่ายน้ำนั้นมากนะนะครับอันนี้คือข้อแรกเลยที่เป็นมูลค่าครับ
โอเค คืออันนี้ยกตัวอย่างนะคะของเรื่องของตัวเจนเองเนี่ย
อืม
อันเนี้ยมันตรงกับเรื่องของเจนเลยค่ะ คือตอนแรกเนี่ยเจนทำแบรนด์ของผู้หญิงใช่ไหมคะ
อืม
แล้วเสร็จเจนก็ไปทำแบรนด์ชุดว่ายน้ำของผู้ชาย
อืม อืม
ตัวแบรนด์ชุดว่ายน้ำของผู้ชายเนี่ยเราสามารถที่จะถ้าเราไม่ทำแล้วหรืออะไรเราสามารถขายแบรนด์ได้ด้วยคือกลายเป็นมูลค่าที่เพิ่มมากขึ้นให้กับเรา
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ถูกต้อง
ซึ่งเราไม่คิดเลยว่าเฮ้ยแบรนด์มันจะสามารถขายได้ด้วยหรอ
ถูกต้อง
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ต้องเลย
แล้วถ้าสมมติเราไม่มีแบรนด์ล่ะคะพี่โป้
ในทางประโยคที่เต้นพูดเมื่อกี้เลยครับเห็นไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าแบรนด์นั้นที่คุณเจนทำมาเนี่ยเราไม่ได้สร้างมาแบรนด์ไว้มันก็จะกลายเป็นชุดว่ายน้ำผู้ชายในวันที่เราขายเนี่ยมันก็ไม่มีมูลค่ามันก็จะกลายเป็นขายสินค้าแต่ถ้าเรามีแบรนด์เท่ากับเราขายมูลค่าของแบรนด์สิ่งสำคัญคือพอไม่มีแบรนด์นะฮะสิ่งที่เราต้องเจอแน่ๆนะครับเราต้องเจอกับการแข่งขันด้านราคานะครับ
ค่ะ
มันมีแบรนด์มากมายในท้องตลาดที่ขายเหมือนเราครับทุกแต่ทุกแต่ละคนก็พยายามจะนำราคามาสู้กันนะครับสิ่งเราเจอแน่คือการแข่งขันด้านราคามากไปกว่านั้นอีกฮะเช่น
ค่ะ อืม ค่ะ
เราจะเจอกับเรื่องการแข่งขันทางด้านโปรโมชั่น นะครับยี่ห้อนี้ลดยี่ห้อนี้แจกยี่ห้อนี้แถมนะครับเราก็ต้องสู้กับสิ่งเหล่านี้ไปตลอด
อืม ใช่ ค่ะ
แย่ไปกว่านั้นอีกฮะเราคิดมาแทบตายเลยครับ
อืม ค่ะ
เราโดนก๊อปปี้ฮะ
ค่ะ
ผมว่าทุกคนคงเจอเหตุแบบนี้
อืม
ทำไมเราทำไมเราถึงต้องเจอสิ่งเหล่านี้สิ่งสำคัญก็คือเพราะเราในขณะที่เราทำธุรกิจที่เราสร้างสินค้าบริการมาขายเนี่ยเราลืมสร้างแบรนด์ของเราไปด้วยพร้อมๆกัน
อืม อันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของเจนอีกเหมือนกันนะคะ เนื่องจากเคยมีลูกค้าที่เข้ามาปรึกษาเราแล้วก็
อืม
โอเคเขาซื้อของ
อืม
เข้ามาขายคือเหมือนพวกซื้อมาขายไปอย่างเงี้ยค่ะแต่
ครับ อ่า
finally แล้วอะเวลาที่เขาขายเนี่ยกับอีกร้านหนึ่งที่ขายของเหมือนกันเนี่ย
อืม
มันแข่งกันด้วยราคาพอมันแข่งกันด้วยราคาปุ๊บเป็นไงคะ
ใช่
คือใครถูกกว่า
อืม
คนนั้นก็ได้ไปทีนี้มันก็เลยกลายเป็นแบบยิ่งถูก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 ลงเรื่อยๆแล้วก็สุดท้ายก็
ใช่
เหมือนกับไปไม่รอดอะค่ะพี่โป้งก็เลยต้องกลับมาย้อนดูที่ว่าเราจะเริ่มทำแบรนด์ยังไงอันนี้เจนว่าน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทุกคนน่ะ
ใช่ครับ อืม ใช่ครับใช่ครับ
ถามคำถามเลยนะคะ
ใช่ครับ
ว่าทำไมเราถึงต้องทำแบรนด์แล้วมันมีความสำคัญยังไง สรุปนะคะก็คือการทำแบรนด์นะคะทำนอกจากทำให้เราแตกต่างจากผู้อื่นและสร้างมูลค่าแล้วแบรนด์ตอนแรกเนี่ยก็คือเรื่องของความจำภาพจำใช่ไหมคะพี่โป้ง
ภาพจำครับผม
และเรื่องของคนนะคะว่าแบรนด์ก็เหมือนมีการเจริญเติบโตที่เหมือนคนนะคะหลังจากนั้นคือพอเรื่องความสำคัญเนี่ยนอกจากสร้างมูลค่าเพิ่มแล้วก็ยังจะ
ใช่ อืม
มีช่วยลดการแข่งขันในเรื่องของราคาในเรื่องของโปรโมชั่นและการก๊อปปี้นะคะ
ใช่ครับ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่มีปัญหาอย่างนี้นะคะหรือว่าอยากที่จะสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่อง branding เนาะพี่โป้งเราเปิดโอกาสให้เขาเนี่ย
อืม ครับ
ส่งคำถามเข้ามาดีกว่านะคะ
ยินดีครับ อืม
ทางคอมเมนต์ด้านล่างของวิดีโอนี้หรือว่าเข้ามาที่
อืม
ดับเบิลยู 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 ดอท รับผลิตชุดออกกำลังกาย ดอท คอม นะคะเพราะว่าพี่โป้งเนี่ยจะยังอยู่กับเราในซีรีส์ Branding ทั้งหมดนะคะแล้วก็จะสามารถที่จะตอบคำถามให้ทุกคนใน วิดีโอสุดท้ายได้เนาะเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
เพื่อนๆอยากให้เจนอยากให้เพื่อนๆเนี่ยติดตาม ชมทั้งซีรีส์ของเราว่าเราจะมีอะไรเพิ่มมากขึ้นนะคะสำหรับวันนี้เราต้องขอลาไปก่อนนะคะ
ใช่ใช่